สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่อง AutoFun Thailand กันอีกครั้งนะครับก็กลับมาพบกับมินเช่นเดิมครับเมื่อเช้ารีบไปหน่อยครับเลยไม่ได้อัดกล้องเลยวันนี้นะครับมีภารกิจอีกแล้วครับเราอยู่กันกับ Yamaha Tracer 9 GT นั่นเองนะครับซึ่งก็เป็นทัวริ่งรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับของค่ายซ้อมเสียง Yamaha นั่นเองนะครับหล่อมากทุกคนคันจริงหล่อมากนะครับเดี๋ยวพาดูรอบคันทัวริ่งผมว่าเป็น sport touring ดีกว่าผมอยากเรียกมันว่า sport touring นะครับด้วยลุคและรูปร่างรูปทรงของเขานะครับปาดเปรียวมากหน้าแหลมคมนะครับด้านหน้าของเขา หล่อมากๆครับชื่อรุ่นครับ Tracer 9 GT นะครับก็ จี ที ก็ย่อมาจาก Grand Touring นั่นเองนะครับไม่ใช่ Gran Turismo นะ <laughs> โอเคมาดูจุดเด่นๆของตัวรถกันบ้างดีกว่าครับทุกคนเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับแน่นอนครับไฟนะครับเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟต่ำไฟสูงนะครับไฟท้ายนะครับไฟเลี้ยวก็เปลี่ยนมาแล้วนะเป็นหลอดเล็กอันเล็กๆละเรียวๆสวยๆถัดขึ้นมาครับ windshield ด้านหน้านะครับตัดลมได้ในระดับหนึ่งนะครับปรับมือนี่ครับที่ปรับ windshield กดตรงนี้นะครับ นี่ครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะได้รับลมหน่อยๆนะครับแล้วก็ตัดลมที่ปะทะตัวไปได้บ้างนะครับก็ทำให้เราขับขี่ได้ง่ายยิ่งขึ้นในการเดินทางไกลนะครับไม่เมื่อยล้ามากนักนะครับส่วนด้านหน้าครับตัวรถให้มาเป็นล้อแม็กแบบสีทองเลยนะทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังเลยพร้อมดิสเบรกคู่นะครับแล้วก็เป็นคาลิปเปอร์เบรกแบบสี่ pot นะครับโช้ค upside down แกนสีทองสวยด้านหลังก็เป็นสีทองระบบ เอ บี เอส แน่นอนครับมีมาให้พร้อม Traction Control นะครับส่วนต่อมาครับหน้าจอเรือนไมล์ครับมีสองจอซ้ายกับขวานะครับเป็น ที เอฟ ที นะครับทุกคนทางด้านซ้ายคร่าวๆนะครับจะเป็นวัดรอบนะครับแล้วก็ความเร็วของเรานะครับโหมดการขับขี่นะครับน้ำมันส่วนทางด้านขวามือนะครับก็จะเป็นทิปนะครับเป็นอุณหภูมิความร้อนต่างๆซึ่งเราเลือกปรับเซตได้นะครับจากปุ่มเมนูทางด้านนี้นะครับเดี๋ยวผมเลื่อนให้ดู นี่ครับ เซตได้นะครับว่าเราอยากตั้งอะไรไว้บ้างนะครับ ส่วนโหมดการขับขี่ครับ เจ้า Tracer เก้า นะครับแบ่งออกเป็นสี่โหมดด้วยกันนะครับก็จะใช้เป็นตัวเลขนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับก็หนึ่งก็จะแรงที่สุดนะครับสองก็เป็นโหมด touring แล้วกันสามก็เป็นโหมดการขับขี่ที่ใช้ในเมืองก็ soft ลงมานะครับส่วนสี่ก็จะเป็นโหมด rain นั่นเองนะครับก็จะ safe ที่สุดนะครับกำลังรอบจะไม่ปูดปาดแต่ถ้าอยากมันสะใจนะครับเบอร์หนึ่งครับแรงสุดนะครับส่วนต่อมานะครับโช้คอัพเป็นไฟฟ้านะครับทางด้านหน้าด้านหลังนะครับจากคายาบ้านะครับโช้คเลือกปรับได้สองระดับนะครับมี เอ หนึ่ง กับ เอ สอง นะครับ เอ หนึ่ง ก็เหมาะสำหรับสายสปอร์ตนะครับโหมดสปอร์ต เอ สอง ก็จะเป็นสาย touring นะครับเป็นโช้คไฟฟ้าทางด้านหน้าและด้านหลังนะครับส่วนต่อไปครับ Traction Control ก็ เลือกปรับได้เช่นเดียวกันครับก็มี หนึ่ง และ สอง นะครับแล้วก็โหมด manual นะครับที่สามารถเลือกปรับใช้งานกันได้ตามความต้องการเลยสำหรับ Tracer ไนน์ จี ที คันนี้นะครับขุมพลังของเขานะครับมาพร้อมเครื่องยนต์ Cross Plane นั่นเองนะครับจาก Yamaha แบบ สาม สูบเรียงนะครับซึ่งเครื่องยนต์ก็ส่งกำลังไว้ที่ หนึ่งร้อยสิบเก้า แรงม้านะครับและพร้อมแรงบิดสูงสุดที่ เก้าสิบสาม นิวตันเมตร torque จัดมากๆนะครับสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับบล็อกนี้นะครับได้ปรับให้ผ่านค่ามาตรฐาน Euro Five แล้วนะครับพร้อมขุมพลังที่เพิ่มมากขึ้นนะครับเป็น แปดร้อยเก้าสิบ ซีซีนะครับแล้วก็ให้แรงม้าที่เพิ่มมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน มาต่อกันที่ระบบเกียร์แบบ Quick Shifter นั่นเองนะครับในตัวเก่านะครับมีแค่ Shift Up อย่างเดียว ส่วนในตัวโฉม สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับมี Shift Down มาให้แล้วด้วยก็ช่วยให้คุณขับขี่ต่อเกียร์ได้อย่างสนุกยิ่งขึ้นนะครับและ Quick Shift ทำงานได้อย่างลื่นไหลมากๆครับทุกเกียร์เลยไม่ว่าคุณจะ change ลงนะครับหรือว่างัดขึ้นเพื่อเข้าเกียร์นะครับต่อเกียร์ได้นุ่มนวลมากๆนะครับก็เป็นอะไรที่เราประทับใจอีกหนึ่งอย่างเลยครับสำหรับ Quick Shift ของเจ้า Tracer ไนน์ คันนี้ครับ Tracer ไนน์ นะครับมาพร้อมตัวถังน้ำมันนะครับขนาดความจุ สิบแปดจุดเก้า ลิตรนะครับเรียกได้ว่าใช้เดินทางไกลกันได้เหลือๆนะครับไม่ต้องแวะเติมน้ำมันบ่อยๆนะครับส่วนน้ำหนักตัวรถนะครับอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ กิโลกรัมนะครับซึ่งผมบอกเลยว่า สองร้อยยี่สิบ กิโลกรัมที่ให้มาเมื่อคุณได้ขึ้นไปคร่อมหรือทำการขับขี่นะครับตัวรถไม่ได้หนักเลยครับตัวรถเบามากๆนะครับเบาเกินไปด้วยซ้ำนะครับสำหรับ torque ของเครื่องยนต์ที่ให้มานะครับนี่เป็นจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งเลยนะที่เราประทับใจมากๆในเรื่องของน้ำหนักของเจ้า Tracer ไนน์ คันนี้ครับเบาะนั่งครับทุกคนหนานุ่มสบายให้มิติท่าทางการขับขี่ที่สบายนะครับกระชับมากเข่าเราจะหนีบเข้าตัวถังน้ำมันตรงนี้แบบพอดีเลยอ่ะหนีบเข้าโค้งอะไรได้เลยครับส่วนกิมมิคเล็กๆน้อยๆครับทุกคนจะเห็นว่าทางด้านหน้านะครับตัว fairing ของเขานี่ครับ จะเป็นช่อง ให้ลมผ่านนะครับเรียกว่า aerodynamic นั่นเองนะครับคือผมอยากจะบอกว่าเท่าที่เราได้สัมผัสนะครับเจ้า Tracer ไนน์ คันนี้นะครับมาตลอดครึ่งวันของวันนี้นะครับมันเป็นรถทัวริ่งสายซิ่งครับทุกคนรถเบาพลิกเลี้ยวง่ายนะครับรอบเครื่องยนต์ torque หนักมาก torque มีให้ใช้ในทุกๆเกียร์เลยไม่ว่าคุณจะเปิดเกียร์ไหนนะครับตัวรถก็พร้อมเร่งแซงได้ทันทีและทางตรงนะครับเรากดไปได้ สองร้อยสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ยังไม่หมดนะเราคิดว่ามันไปได้อีกด้วยความที่ตัวรถไม่ได้ติดตั้งตัวกันสะบัดมาให้ครับทุกคนพอขึ้นย่านความเร็วที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หน้าเริ่มส่ายครับต้องหมอบแล้วก็กดไว้นะครับแน่นอนครับกำลังขนาดนี้แค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับสำหรับใช้ขับขี่เดินทางนะครับสายทัวริง เอาละครับก็พอหอมปากหอมคอนะครับรีวิวตัวรถ คร่าวๆเอา feeling ความรู้สึกเราแล้วกัน feeling ความรู้สึกนะครับสำหรับงานดีไซน์ภายนอกนะครับของ Tracer ไนน์ คันนี้นะครับเราต้องบอกว่ามันเป็นการเอาดีไซน์ของรถสปอร์ตนะครับแล้วก็ทัวริงมาผสมกันไว้ได้อย่างลงตัวมากตัวรถมีความโฉบเฉี่ยวนะครับดูปราดเปรียวนะครับมิติของตัวรถไม่ได้ใหญ่มากแต่ความเร็วยืนพื้นที่ หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสี่สิบ ยืนพื้นยาวๆเปิดแซง หนึ่งร้อยห้าสิบ หนึ่งร้อยหกสิบ คุณทำได้ครับกับเจ้า Tracer ไนน์ คันนี้นะครับสบายๆเลยผมเลยคิดว่ามันเป็นรถที่เหมาะสำหรับผู้ที่ รักและชื่นชอบในความเป็นรถสปอร์ตแต่ก็อยากได้รถที่สามารถใช้เดินทางไกลได้ขับขี่ไม่ได้เมื่อยล้ามากแบบรถสปอร์ตนะครับผมว่า Tracer ไนน์ถูกสร้างมาเพื่องานนี้เลยครับตอบโจทย์ Tracer ไนน์ จี ที จี ที นี่ผมให้นิยามว่า Gran Turismo ได้ไหมมันไม่ใช่ Grand Touring ครับมันเป็นรถทัวริ่งที่ซิ่งมากๆซิ่งได้มันจริงๆทุกคนขี่มาวันนี้หนึ่งร้อยหกสิบกิโลเมตรนะครับจากกรุงเทพมาเขาใหญ่ใช้งานในเมืองมุดง่ายนะครับตัวรถถือว่ามีมิติที่กำลังดีอ่ะซอกแซกในเมืองได้นะครับแล้วก็ตัวรถมีน้ำหนักที่เบาส่วนการขับขี่ออกมา เดินทางท่องเที่ยวเดินทางไกลสไตล์ทัวริงรถสามารถทำได้ขับขี่ได้ไม่เมื่อยเลยครับไม่เมื่อยล้าเลยสำหรับใครที่สนใจเจ้า Tracer ไนน์ จี ที คันนี้นะครับก็ไปชมตัวจริงกันได้นะครับที่โชว์รูม Yamaha นะครับ Rider Club ทั่วประเทศเลยนะครับเจ้า Tracer ไนน์ จี ที นะครับโฉม สองพันยี่สิบสาม คันนี้นะครับมีราคาอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับใครที่สนใจก็ไปชมตัวเป็นๆกันได้ที่โชว์รูม Yamaha Rider Club ทั่วประเทศเลยนะครับส่วนวันนี้นะครับมีนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วก็ฝากติดตามพวกเรากันเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับ AutoFun Thailand นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ออโต้ฟัน ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ YouTube Channel นะครับ AutoFun Thailand นะครับ Facebook Fanpage AutoFun Thailand เช่นเดียวกันส่วนเทปหน้ามินจะพาทุกคนไปขี่รถรุ่นไหนจะรีวิวรถรุ่นไหนให้เพื่อนๆฟังกันนั้นรอติดตามได้เลยครับผม